หนุ่มสาวออฟฟิศเคยไหม ตื่นนอนแล้วปวดคอ บ่าไหล่ นอนไม่เต็มอิ่ม ทำงานแล้วไม่สดชื่น
การนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาทำงานมันรู้สึกว่าปวดหลังแล้วก็ไม่ค่อย fresh
หลังจากตื่นนอนปุ๊บมันมีอาการเลย แสดงว่ามันก็ต้องเป็นเหตุมาจากการที่เรานอนเนี่ยแหละค่ะ
ต่อไปนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย Dreamia หมอนนวัตกรรม เจ็ด สัมผัสจากอเมริกา สัมผัสนุ่มสบายด้วยเส้นใยขนเป็ดเทียม สัมผัสนุ่มแน่น รองรับต้นคอแบบแถบยาวด้วย Elongated Softcell® สัมผัสนุ่มละเอียด ผิวหน้าไร้ริ้วรอย ด้วยผ้าหุ้มหมอน Tencel สัมผัสแน่นด้วย Memory Foam ที่ช่วยกระจายน้ำหนักและปรับอุณหภูมิได้ดี สัมผัสสดชื่น คืนพลังหลังตื่นได้เร็ว ด้วยเส้นใย Celliant สัมผัสที่คุณเลือกเองได้ ปรับระดับได้ตามใจชอบ และสัมผัสสะอาดที่สะอาดเหมือนใหม่อยู่เสมอ Dreamia หมอนที่ทุกบ้านต้องมี